จังหวะนี้เมสซี่ขี่ยานข้ามหลักสี่หนีมารังสิตสกิดออกดอนเมืองชำเลืองนิดหน่อยแล้วปล่อยหมดแม็กเลยฮะ
เอาเบล
อ่ะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับทำอะไรเนี่ย
ภาคบอลฮะ
โอ้ไม่ต้องพงภาคแล้วบอลนะไปภาค HON กัน
สุดยอดกล้วยทอดสองถุงซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสาเข้าประตูเอา จังหวะนี้บอลเช็ดคานโกอุทานเช็ดแค่กันเลยฮะ สวัสดีครับผมผมชื่อเบลนะครับหรือเบลขอบสนามวันนี้ได้รับเกียรติมากๆเลยได้มาพากย์เกม HON ให้เพื่อนๆฟังครับโอ้โหตายคาที่ควานพาส่งสาราสีด้วยครับกดแฮตทริกแบบนี้สงสัยมีอองรีเป็นไอดอลเล่น HON เนี่ยมันก็สนุกอยู่แล้วแต่ถ้ามีเสียงผมเนี่ยเข้าไปแทรกด้วยแล้วก็รับรองว่าคูณสองแห่งความมันเลยตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้วโคตรโหดเลยเช็ดเท่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์กดไปห้าฟีฟ่าที่ตั้งท่ามอบบัลลงดอร์เลยสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับดูบอลแต่ยังไม่เคยเล่น HON มาลองสักตาสองตาครับแล้วจะอุทานว่าเช็ดเข้แน่นอนฮะตัวใหญ่ล้มดังอย่างกับยักษ์ส้มที่ตกรอบ <laughs> แม่น่าเสียดายสุดท้ายแม่งรับหน้าไปซะก่อน แม่งตะโกนตลอดเวลาเลยแต่เพื่อแฟนๆทำได้ สุดท้ายนี้นะครับอยากให้น้องๆนะครับเล่นเกมกันอย่างสร้างสรรค์นะครับแบ่งเวลาให้ถูกเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นนะครับและที่สำคัญที่สุดอย่าใช้คีย์บอร์ดเป็นอาวุธทำร้ายใครครับผมเล่นเกมอย่างสร้างสรรค์เล่นเกมแบบคนยุคใหม่รับรองว่าใช้ไล่อย่างแน่นอนฝากด้วยนะครับน้องๆทุกคนสวัสดีครับ ลองกันดูครับผมติดใจแน่ๆฟังทั้งวันมันทั้งคืน